นะครับเดอะมิวเซียมลำปาง ครับวันนี้เรามาบุกถึงมิวเซียมนะครับ พิพิธภัณฑ์ของจังหวัดลำปางนะครับนะเขาขึ้นมาด้านบนนะครับ จะมีห้องต่างๆแสดงนิทรรศการครับให้ได้ชมกันนะครับ เข้าไปชมด้านในนะครับมาชมได้ฟรีนะครับแล้วก็ ด้านล่างก็จะมีรถม้าไว้บริการนะครับนะนั่งชมเมืองจังหวัดลำปางนะครับนะ นี่คือด้านในครับของมิวเซียม จังหวัดลำปางนะครับพิพิธภัณฑ์แสดงเรื่องราว ตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์สมัยประวัติศาสตร์ไว้นะครับ จะมี วิดีทัศน์ฉายให้ชมกันนะครับ เรื่องราวเป็นมาอย่างไรบ้างนะครับ เข้ามาอีกห้องหนึ่งด้านในนะครับ ก็จะเป็น เกี่ยวกับเรื่องราวของจังหวัดลำปางนะครับ หินต่างๆที่มีรูป การเขียน เขียนสีไว้ที่หินนะครับก็จะจะนำมาแสดงด้วยนะครับ ภาพแหล่งแหล่งภาพเขียนสี สามพัน กว่าปี ที่ช่องประตูผานะครับและเรื่องราวของชีวิต มนุษย์สมัยก่อนดึกดำบรรพ์นะครับ มาชมได้ฟรีนะครับไม่ได้เสียตังค์นะครับ มิวเซียม พิพิธภัณฑ์จังหวัดลำปาง อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของ พระนางจามเทวี บอกเล่านะครับ หรือว่าเมืองสมัยก่อนนะครับ เมืองเขลางนครเวียง เวียงละครนะครับเมือง นครลำปาง สมัยโบราณนะครับนะจะมีเมืองต่างๆนะครับไม่ขึ้นต่อกันนะครับนะ ก็จะมีเจ้าเมืองแล้วก็มีพระมหากษัตริย์ปกครองแต่ละแคว้นแต่ละเมืองอยู่นะครับ ลำปางนะครับยุคแรกๆนะครับ เขชื่อว่าแต่ก่อน นครลำปางคือเขลางนครนะครับเขลางนครนะครับ แล้วก็เมืองใกล้ๆกันจะเป็นหริภุญชัยนะครับนะ ที่เป็นของของพระนางจามเทวีนะครับ แต่ก่อนเมืองจะไม่ขึ้นต่อกัน นะครับ
ต่อมาในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า ย้ายไปขึ้นกับมณฑลมหาราชซึ่งก่อตั้งขึ้นใหม่
นี่นะครับ
มีศูนย์กลางอยู่ที่เมือง
เข้ามาข้างในก็จะเป็นห้องแอร์เย็นฉ่ำสบายไม่ร้อนนะครับ
ถึงไม่ได้เป็นศูนย์กลางเทศาภิบาล แต่ลำปางยุคนั้น
เป็นเรื่องราวประวัติศาสตร์สมัยก่อนของแต่ละเมืองนะครับ
ก็เป็นศูนย์กลางการค้า และการคมนาคมของภาคเหนือยิ่งกว่าเชียงใหม่ ชาวคริสเตียนอเมริกันเพรสไบทีเรียนมุ่งหน้ามาที่ลำปางไม่ใช่เพื่อค้าขายแต่
ภาพเก่าสมัยก่อนนะครับของนครเขลางนครเมืองลำปางนะครับภาพ
ทันสมัยเป็นเมืองสำคัญในภาค
ลักษณะ ภาพแล้วก็จะมีสัญลักษณ์คือรถม้า
จุดเปลี่ยนสำคัญครั้งหนึ่งของเมืองลำปาง วันหนึ่งของปีที่
แห่งโคมนะครับเมื่อถึงเวลา การ เล่นโคมไฟนะครับก็จะมีการปล่อยโคมไฟขึ้นฟ้านะครับ นะ นี่เป็นรถปั่นสมัยก่อนนะครับ จักรยานสามล้อ ที่นั่งประจำตำแหน่งนางงามช่างภาพนะ <laughs> ตรงนี้นะครับ ยังอนุรักษ์ไว้นะครับ ตอนนี้ไม่มีแล้ว คาราวานรถม้ารอ บรรดา ผู้โดยสาร ที่จะมานั่งชมเมืองลำปางนะครับ นู่นนะครับ อันนี้ไม่ใช่วันหยุดก็นักท่องเที่ยวก็จะบางหน่อยนู่น ครับเข้าแถว รอกันอยู่นู่น นะครับนู่น นะครับ รถม้าลำปางครับใครจะมานั่งมาตรงที่ มิวเซียมนะครับนะที่พิพิธภัณฑ์ลำปางนะครับ จะรอท่านอยู่ตรงนี้นะครับ นะครับเต็มเลยนะครับนู่น ด้านหน้าตรงนี้นะครับ เมืองลำปางเป็นเมืองที่ใหญ่มากนะครับ <laughs> ใหญ่จริงๆนะครับ นู่นนะครับรออยู่นะครับ นะครับ นะครับคนที่ชื่นชอบ ในการนั่งรถม้าชมเมืองนะครับ